โอ้ยซื้อที่ดินมาแล้วแบ่งแปลงไม่ได้ทำยังไงดี อันนี้เป็นคำถามของคนที่กระโจนเข้ามาสร้างบ้านขายโดยที่ไม่มีความรู้ ขั้นแรกเลยเนี่ยที่ต้องรู้ก็คือว่า ถ้าหากว่าคุณจะซื้อที่ดินแล้วจะนำมาแบ่งแปลงเพื่อสร้างบ้านขายเนี่ยคุณต้องรู้กฎหมายข้อหนึ่งก็คือว่าตามระเบียบของที่ดินแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถเอาที่ดินที่อยู่ในระวางเดิมมาแบ่งใหม่ได้ กฎหมายให้คุณแบ่งได้8บวก1เท่ากับ9นะคะ8ก็คือแปลงบ้านบวกแปลงถนน1เท่ากับ9แปลง ถ้าหากว่าที่ดินนั้นที่คุณไปซื้อมา มันเคยถูกแบ่งแยกมาแล้ว คุณไม่สามารถแบ่งได้อีก คุณต้องรอถึง 3 ปีถึงจะแบ่งได้ อันนี้เนี่ยคนมือใหม่ที่ไม่มีความรู้ด้านนี้ตกม้าตายกันเป็นแถว แล้วตกม้าตายไม่เท่ากับเจ็บตัวค่ะ เจ็บตัวก็คือเอาเงินไปจ่ายค่าที่เรียบร้อยก่อนที่จะเช็คเรื่องนี้ แล้วทำให้แบ่งแปลงไม่ได้ แบ่งแปลงไม่ได้ทำไงอะเงินจมไปแล้วจ่ายค่าที่ดินไปแล้ว แล้วไม่สามารถสร้างบ้านขายได้ อันนี้เจ็บปวดเลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณไปซื้อที่ดินแบบนี้มานะคะ ทางออกก็คือว่าคุณอาจจะต้องขยายพื้นที่ไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปทำการจัดสรร ถ้าคุณจัดสรรคุณจะไม่ติดกฎหมายข้อนี้เลย จัดสรรเนี่ยมันมีจัดสรรขนาดเล็กพิเศษนะคะ ที่คุณสามารถทำได้สำหรับบ้านเพียงแค่ 20 แปลง สามารถเข้าจัดสรรขนาดเล็กพิเศษได้เลย ต้นทุนก็ไม่ได้มากมายนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นทางออกทางหนึ่งสำหรับคนที่พลาดพลั้งไปแล้ว แล้วกระโดดเข้าไปโดยไม่มีความรู้ แต่ดีที่สุดก็คือว่า ลงทุนกับความรู้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจลงมือทำถ้าหากว่าอยากรู้เรื่องของการสร้างบ้านขาย หรือการทำโครงการจัดสรรหรือการยื่นกู้ธนาคารกู้ยังไงให้กู้ผ่าน ติดต่อกับอาจารย์แดงได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ